สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้อู่ช่างบิ๊กนะครับผม มารีวิว ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับผม สิ่งที่ได้ในชุดนี้ก็จะเป็นชุดเทอร์โบนะครับผม เต็มระบบนะครับผม เต็มระบบเลยนะครับ ไม่มีอินเตอร์นะครับผม เป็นสไตล์อัดสดกองเดิมนะครับผม แต่จุดเด่นของชุดเทอร์โบตัวนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนนะครับผม ที่เราบอกว่าไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนก็เพราะว่า New Holland นะครับ มันเป็นรถนอก พอช่วงบ่ายๆนะครับผม มันมักจะมีความร้อนจากไอเครื่องมาเยอะ ดังนั้นเวลาเราจะทำเทอร์โบนะครับ เราต้องหาเทอร์โบที่มันคลายความร้อนได้เร็วนะครับผม มันจะไม่กระทบต่อเครื่องนะครับผม เพราะว่าเครื่องร้อนแล้วเทอร์โบจะร้อนด้วย คลายความร้อนไม่ทันนะครับผม ใช้งานไม่ได้นะครับผม นี่ก็เป็นเกียร์ไฮหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เสียงที่ผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงอยู่ด้านข้างของรถนะครับผม ฝั่งซ้ายซ้ายตัวรถนะครับ ก็เทอร์โบนะครับผมเลือกให้ดีนะครับผม มันจะไม่มีปัญหาเครื่องร้อนสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นงบถูกๆผมไม่ค่อยรับนะ เพราะว่ามันมันมักเจอปัญหาเครื่องร้อนแล้วเราต้องไปแก้งานนะครับ มันไม่ค่อยจบ ผมก็เลยคิดแพงแพงรอบเดียวให้มันจบ จะได้หาเทอร์โบที่ใช้งานทั้งวันได้ โดยที่เครื่องไม่ร้อนนะครับผม สำคัญเลยนะครับผม แรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม เครื่องต้องไม่ร้อนด้วย ส่วนเสียงก็ได้โหดๆหน่อยนะครับผม ตัวเจ้าของรถเองก็บอกว่าเสียงเหมือนรถไถฟอร์ดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสามสูบนะครับ สามสูบห้าสิบแรงรถตัวนี้แต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม คันที่ช่างไปทำอยู่กันทะลัก คันนั้นก็ขับยากนะครับผม ยากจริงๆ วางผานหน้าลงนี่โอ้โห หัวทิ่มเลยนะครับผม คันนี้ลูกค้าน่าจะแต่งสกีมาแล้วหรือเปล่าก็ให้ช่างโพดทดสอบงานดันอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะว่างานไถมันเหลือๆอยู่แล้ว ถ้างานดันดันได้ไฮหนึ่งไถก็สบายๆนะครับผมไฮหนึ่งนะครับ ก็อีกครั้งนะครับผมสำหรับ คนที่ชอบ New Holland นะครับผม ใครที่มองหาเทอร์โบอยู่นะครับผมอยากจบอยากเก็บนะครับผมอู่ช่างบิ๊กรับจบนะครับผม นี่ครับผมรถรุ่นนี้ต้องเสียงดุๆหน่อยนะครับผมจะได้สมตัวรถ แต่แบบนี้เขาเรียกว่าเสียงหวานนะครับผม หอนก็หอนพอประมาณนะครับผม หมดไม่หมดหมดไม่หมดไม่หมด แหมไฮหนึ่งไปได้ สุดๆนะครับผม ที่เหลือก็อยู่ที่คนขับนะครับผมน้ำมัน กินน้อยกินมากกินเยอะ อยู่หน้างานด้วยนะครับหน้างานเปียกหน้างานแห้งหรือลุยน้ำลุยโคลน ลากหนักหรือดันทั้งวันนะครับเพราะว่าเราต้องแลกด้วยกำลังนะครับถ้าเราอยากประหยัด กำลังก็อาจจะถดถอยลงนะครับผม ไม่แรงตามตีนนะครับผม เสียงตัวนี้ก็อยู่ค่อนข้างไกลนะครับผม เพราะว่าผมอยากให้ผู้ชม ได้ยินเสียงที่ใกล้เคียงของจริงนะครับผม โอ้หมดหายหนึ่ง <laughs> นึกว่าแต่จะไม่หมด ครับผม หมดไม่หมดแม่ ไปได้ ถ้าพูดถึงเรื่อง เรื่องเทอร์โบนะครับผม ทำเทอร์โบต้องทำให้ถึงนะครับ มันจะได้จบ ถ้าเราทำถึงแล้วเราจะใช้ แรงหรือใช้เท่าเดิมมันก็ไม่ค่อยมีผลต่อเครื่องหรืออะไรส่วนอื่นนะครับผม เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เอาไว้แรงไว้แบบพุ่งงานดันก่อนพอรถมันล่องแล้ว เนี่ย มันก็ไปได้มันสู้มันอึด พอมันล่องแล้วมันก็จะเดินไปเรื่อยๆเราก็ไม่จำเป็นต้องกดคันเร่งเยอะ เราก็เลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ายังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับสาวก New Holland นะครับผม ที ที สามห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับผมที่เป็นรุ่น New Holland ถ้า ลูกค้ามั่นใจนะครับ มั่นใจในทีมงานช่างบิ๊กนะครับ ไม่ต้องถามเยอะนะครับผม ไม่ต้องถามเยอะนะครับผมจัดเลยครับผม ผมรับแพง ผมรับให้จบนะครับผม โดยเฉพาะปัญหาเครื่องร้อนผมรับจบแน่นอนนะครับผม ใช้งานได้ทั้งวัน ไฮหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผม จะเป็นเพจนะครับ เพจอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ เพจอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม พิมพ์ข้อความมาทิ้งไว้ได้เลยครับผม เดี๋ยวช่างเลิกงาน เดี๋ยวช่างจะมาทยอยตอบนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ เพราะว่างานรถไถนะช่างเจอแต่คนใจร้อนนะครับ บางคนใจร้อนจริงๆนะครับ ผมไม่รับงานนะ มันทำแล้วมันมันรู้สึกไม่มีความสุขอะ เราจะรับงานเฉพาะคนที่ใจเย็นๆนะครับผม คนไหนใจร้อนผมไม่ค่อยรับงานนะ ผมพยายามปฏิเสธนะ